สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งานกล้อง Total Station sokkia Cx105 นะครับ ในคลิปนี้จะสอนวิธีการโหลดข้อมูลไฟล์ Data เข้าใน USB drive นะครับ ซึ่งกล้องรุ่นนี้ก็จะมาพร้อม ฟังก์ชัน USB นะครับ ซึ่งผมได้ เสียบ USB ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเตรียมสำหรับโหลดข้อมูลนะครับ เรามาดูว่าในกล้องเรา มีเป็นยังไงนะครับ เรากด Escape ออกมาที่หน้าจอ กล้องนะครับ เรากดดูข้อมูลก่อนนะครับ เราเลือกที่ Job เรากด Enter นะครับ เราเลือก Job Selection เรากด Enter นะครับ เรากด F1 list ดูนะครับ เห็นไหมครับ ในกล้องเราก็จะมีข้อมูล Job อยู่ นะครับ Job ที่ 1 ก็จะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่ หมายความว่ามีข้อมูลอยู่นะครับ มีข้อมูล point อยู่ 11 point นะครับ เราจะโหลด point นี้ครับลงใน USB drive นะครับ เรากด Escape ออกมานะครับ เราเลือกไปที่ F2 USB นะครับ เราเลือกชนิดของข้อมูลเป็น S type นะครับ ในที่นี้กล้องตัวนี้สามารถเซฟเป็น T type ได้ T type ก็คือเราจะโหลด T type สำหรับไปใช้ ลงเข้าไปในโปรแกรม ใช้งาน Topcon Link นะครับ ส่วนเราใช้ Phone Link เราใช้ของ sokkia เราใช้ S type นะครับ กด Enter นะครับ เลือกที่ Save Data นะครับ เราเลือก Job ที่เราจะโหลด นะครับ Job 1 นะครับ เรากด Enter นะครับ มันจะขึ้นข้อมูล มันจะขึ้นฟังก์ชันครับ มันจะขึ้นฟังก์ชันว่า out นะครับ เอาข้อมูลออกนะครับ เรากดโอเคนะครับ เราเลือกชนิดของไฟล์นะครับ เป็น SDR นะครับ Format เป็น SDR 33 นะครับ วันที่โหลดก็คือวันนี้นะครับ มกราคม 29 2023 นะครับ เรากด โอเคนะครับ เรากดยืนยันนะครับ เห็นไหมครับ ดอกจันตรงหน้านี้จะหายแล้วนะครับ เรา escape ออกมาหมดเลยนะครับ ถือเป็นการโหลดข้อมูลลงไดรฟ์ USB ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้เรา สามารถ delete job 1 ข้อมูลเมื่อกี้ได้แล้วนะครับสำหรับที่เราจะใช้งานในการเก็บรายละเอียดข้อมูลถัดไปเราเลือก ไปที่เดิมนะครับ เราเลือกที่ Data นะครับ เราเลือกที่ Job Enter นะครับ เราเลื่อนลงมาที่ Delete Job นะครับ เรากด Enter นะครับ เราเลือก Job 1 นะครับ เรากด Enter นะครับ เขาถามว่าแน่ใจไหมที่จะลบ job 1 นะครับ เรากด Yes นะครับ เรียบร้อยนะครับ job 1 ข้อมูลหายหมดครับที่เราแต่ว่าเราโหลดไว้ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูข้อมูลที่เราโหลดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เรากดเข้ามา job นะครับ เรากดเข้ามา com job select นะครับ ไม่ใช่นะครับ เรากดใหม่นะครับ เราเข้ามาที่ USB นะครับ S type นะครับ เรากดมาที่ไฟล์ status ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้ครับ เรากด enter เข้าไปดู เห็นไหมครับ เรามี job 1 sdr อยู่ใน USB ได้เรานะครับ ถือว่าเราเซฟข้อมูลไว้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ